สวัสดีครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการทำให้ PLC นะครับ ส่ง Line Notification เข้ามาถึงสมาร์ทโฟนในมือถือของเราได้แบบง่ายๆนะครับ ก็โดยผ่านตัว ESP32 นะครับ เป็นตัว Arduino ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะ Connect กับตัว Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ได้ทำในคลิปก่อนหน้านะครับ ได้ demo ไปบ้างแล้วนะครับ เรื่องของตัว Shield นะครับที่มีการสื่อสารในรูปแบบของ RS485 นะครับ วิ่งผ่านโปรโตคอล Modbus เข้าไปยังตัว PLC ของเรานะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นการ setting ตัว Modbus ในตัว FX5U นะครับ เสร็จแล้วมีอีกตัวหนึ่งครับที่เราจะใช้งานวันนี้คือ Analog นะครับ เป็นสัญญาณแบบต่อเนื่องนะครับ Analog Input Channel ที่ V1 นะครับ กับ V ลบนะครับ ก็คือเรา wiring ออกไป 2 ขานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นค่าตัว Analog นะครับ 0 10 โวลต์นะครับ ขนาด 12 บิตนะครับ เราก็ใช้ตัว Signal Generation นะครับ 0 10 โวลต์นะครับ ส่งสัญญาณนะครับ เข้าไปที่ตัว PLC ครับ ที่พอร์ตของ Analog Channel ที่ 1 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์หน้าจอ touch screen กันด้วยนะครับ ผมจะ demo กันแบบเร็วๆนะครับ จะทำให้เห็นภาพว่าตัว PLC ก็สามารถที่จะส่ง Line Notification ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ โอเค ในส่วนของ Wiring นะครับ เคลียร์นะครับ มีการจ่ายไฟ 24 โวลต์ให้กับบอร์ดนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นตัว Arduino นะครับ ESP32 นะครับ ส่งออกเป็น 485 ครับ เข้ามาที่ PLC นะครับ PLC อ่านค่า Analog Input นะครับ เราจะ generate สัญญาณ Analog ที่นี่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ HMI นะครับ GOT2000 นะครับ ผ่านตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยมี hub ตัวนี้นะครับ เป็นตัวศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มีสายแลนเชื่อมต่อระหว่างตัว PLC กับตัวซอฟต์แวร์นะครับ GX Work 3 นะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับของ Mitsubishi ในการเขียนโปรแกรม Ladder กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาให้ดูการเขียนโปรแกรมนะครับ ในตัว GX Work 3 นะครับ หลังจากเรา New Project มาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปกำหนด Serial นะครับ ตัวนี้นะครับ Prototype นะครับ เราใช้เป็นนะครับ Modbus นะครับ RTU Communication ตัวนี้นะครับกดเจไปครับ เสร็จแล้วความเร็วในการรับส่งครับ เลือกเป็น 9,600 bit per sec นะครับ stop 1 ครับ priority none นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วมาดู host station นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะให้ PLC เป็น station 1 นะครับ slave ID ตัวที่ 1 นั่นเองนะครับ ตัวค่า time out ค่าในการส่ง Data ผมใช้ตัว default มันเลยนะครับ Modbus device assignment นะครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย Snap Modbus device assign ดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อ ตัวนี้เป็น address นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ที่ เดี๋ยวผมจะอ่านค่า analog ออกมาให้มันอยู่ที่ตัว D100 แล้วกันเนาะ D100 ซึ่ง D100 อยู่ในช่วง holding register นะครับ ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชันโค้ดในการอ่าน holding register 100 นะครับ โอเค นะครับ SM latching no latching อ่ะ ไม่มีอะไรละ แค่นี้นะครับ ในการ setup นะ ผมกด apply ไปนะครับ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัว module parameter ของตัว analog input ครับ ตัวนี้นะครับ ในตัว 5U เนี่ยเขาเน้นสไตล์แบบ config มาให้เราด้วยนะครับ ค่า analog ที่เราเข้ามานะครับ มี 2 channel นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เราทำการ enable มันเลยครับ ผมใช้ channel ที่ 1 นะครับ sampling นะครับ คือค่าที่เข้ามาเนี่ยเขาให้เราทำ average ได้เลยนะครับ การ average เนี่ยคือการเฉลี่ยนะครับ ให้มันนิ่งขึ้นนะครับ ให้ค่ามันนิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นในที่นี้ผมจะใช้เวลานะครับในการเฉลี่ยแล้วกัน ผมบอกว่าให้มันรับเข้ามาสัก 100 millisec ก่อนนะครับ แล้วให้มันเฉลี่ยภายในเวลา 100 millisec แล้วค่อยเอาค่าออกไปใช้งานนะครับ อีกตัวหนึ่งครับสำหรับตัว FX3U ง่ายมากการทำ scaling นะครับ อย่างที่บอกครับ analog ค่าที่มันออกมาเป็น 12 บิตนะครับ ก็คือ 0 ถึง 4,095 นะครับ ดังนั้นในแอปพลิเคชันนี้สมมุติว่ามันเป็นอุณหภูมิ หรือว่ามันเป็นระยะทางอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องการแปลงจาก 0 ถึง 4,095 ให้มันไปอยู่ในหน่วยที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมทดลองเป็นอุณหภูมิแล้วกันนะครับ 0 ถึง 4,095 ให้ค่าที่อ่านมาเป็น 0 ครับ scaling นะครับ ผมก็ทำการ enable มันครับ enable นะครับ ถ้าค่าเป็น 0 เราให้อ่าน 0 องศาครับ ถ้าค่าออกมาเป็น 4,095 ครับ ผมบอกว่าให้อ่านเป็น 100 องศา แค่นี้เองนะครับ เราก็ทำสเกลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด apply ไปครับ เรียบร้อย ทีนี้เราไปเขียนโปรแกรมกันนิดนึงนะครับ ผมก็ทำการใช้ contact SM 412 แล้วกันนะครับ แล้วก็ move ค่านะครับ DSD ครับ 6021 นะครับ นี่คือค่าที่มันทำ scaling มาแล้วนะครับ ไปใส่ใน D100 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ผมใช้ SM 400 ป่ะ ตัวที่เป็น Always On นะ ครับ
Always on
ก็ผม move K90 นะครับ เป็นค่า setting ให้เราใน D 101 แล้วกันนะครับ นะครับสองตัว อันนี้คือค่าที่เราจะ ทำการ ผม convert ก่อนนะ ค่าที่เราได้จากการสเกลมาแล้วนะครับ แล้วก็ค่าที่ผมเอา K90 คือค่าที่เราทำเหมือนกับเป็นค่า limit นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองดาวน์โหลดโปรแกรมไปก่อนเลยนะ execute นะครับ นี่ โอเค นะครับ นี่ก็ดาวน์โหลดโปรแกรมเข้าไปในตัว PLC ของเรานะครับ อ่ะ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กด โอเคนะครับ close ไปนะครับ เดี๋ยวผม reset CPU นิดนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ run ละนะครับ ทีนี้มาดูที่นี่ครับ เดี๋ยวเรามอนิเตอร์ลองดูนะครับ F3 เห็นไหมครับ ค่าเราคือ 48 ใช่ไหม ถ้าผมยกตัวอนาล็อกไปดูใกล้ๆกันนะ เห็นไหมครับ 48 นะครับ เห็นไหมครับ น่าจะเห็นพร้อมกันนะ
มีซูมนิดนึงครับอาจารย์
เดี๋ยวผมขอซูม ซูมปุ๊บ อาจจะเห็นไหม อยู่ใน D 100 เห็นไหมครับ 23 นะ ถ้าผมหมุนไปที่10 โวลต์แล้วกันนะ ปูดปูดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ค่าก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ 100 ให้เราเลย เห็นไหมครับ นะครับ 10 โวลต์เรา 100 เราเลยนะครับ นี่คือการทำค่าที่มันสเกลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราหมุนมาอยู่ที่ 5 โวลต์ ค่ามันก็ต้องอยู่ที่ 50 ใช่ไหม เห็นไหมครับ ค่าเราได้มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำฟีเจอร์ตัวหนึ่งแล้วกันนะ ของตัวFX3U ตัว GX Works 3 นะครับ มันมี tool ตัวหนึ่งครับที่เราเรียกว่าตัว Real Time Monitor Function นะครับ คลิกเข้าไปครับปุ๊บ ตัวนี้ต้องลงตัว GX Log Viewer ก่อนนะครับ ถึงจะทำตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะทำเหมือนกับเอา probe นะครับ มาจับตัวสัญญาณนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็น D 100 ครับ ใส่ค่า D ได้เลยนะครับ กับ D 101 ครับ ปุ๊บ โอเคไหมครับ เสร็จแล้วมา Monitor Condition นิดนึงนะครับ อันนี้คือสแกน มันจะโชว์แบบเร็วมากเลยนะครับ ทุก scan time เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้มันโชว์ทุกๆ 100 millisec แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เร็วมากนะครับ กด Start Monitor ได้เลยครับ ปุ๊บ นะครับ ก็จะมีกราฟให้เรา 2 ตัวเห็นไหมครับ นี่กราฟเราวิ่งแล้วนะครับ นี่เมื่อกี้ผมดาวน์โหลดโปรแกรมไปแล้วนะ ฮะ Close ไปเห็นไหมครับว่าคือสเกลมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ 30,000 ถึงเท่าไหร่นะ 30,000 ลบ 32,000 นะดังนั้นผมจะปรับสเกลแกน Y นะครับมาที่คลิกขวาที่กราฟเลยนะครับ change upper and lower limit นะครับ ก็ให้มันเป็น 110 นะครับ กับ 0 แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ 0 นะครับ อันนี้ก็คือเพราะว่าค่าของเรามันแค่ 100 นะครับ มันก็เลยให้มันเป็น 110 นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย เห็นไหมครับ เราก็จะเริ่มเห็นความแบบว่าเห็นไหมฮะ นะครับกราฟเรานะครับ ค่าอันนี้คือค่าอนาล็อกนะครับ ค่าอนาล็อกนะครับ อันนี้ผมซูมได้ไหมซูมให้มันมาอยู่ในลักษณะอย่างนี้ได้นะ กด Ctrl ร่วมเหมือนกันนะครับ หรือว่ากดตัวนี้ก็ได้ นะครับ ผมลากกราฟไปซ้อนกันได้นะมันจะได้เห็นภาพว่าโอเค ตอนนี้ค่ามันยังไม่เกิน limit เห็นไหมครับ เพราะว่า limit ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ 90 นะ ตรงนี้คือเส้น 90 ถ้าผมหมุนโวลต์ให้มันเกิน 90 ไปเห็นไหมครับ ค่ามันก็จะเกิน over limit นะครับ นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว touch screen เนาะ ตัวหนึ่งเป็นตัว touch screen นะครับ ตัว touch screen หรือ HMI นะครับ เดี๋ยว เรามาที่ตัว อันนี้ ลุกลงไปก่อนนะ touch screen เราเขียนแบบง่ายๆเลยนะ เอา นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผม double click เข้าไปนะครับ ใส่ numeric เป็น numeric display ก็ได้นะครับ D 100นะ100 D 100โอเค แค่นี้แหละ แค่โชว์ค่าอนาล็อกมาเฉยๆนะ โอเค ดาวน์โหลดลงไป ผ่าน USB ปุ๊บ write to GOT นะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อย เห็นไหมครับ เราวิ่งไหมเดี๋ยวลอง test ดูสิ ไปลองกดดูสิ ง่ายๆ วิ่งนะครับ
วิ่งนะครับ
นะครับ ก็อันนี้คือค่าอนาล็อกนะครับ ที่เรา จะทำการ monitoring มันนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว โปรแกรมนะครับ โปรแกรมของฝั่ง Arduino นะครับเดี๋ยวผมให้ดู สักนิดหนึ่งแล้วกันนะ ตัวโปรแกรมของ Arduino นะครับ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูเป็น source code เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นโค้ดง่ายๆ เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายนิดนึงนะครับ ก็ เรามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็มีตัว Modbus นะครับ Master นะครับ ใช้เป็น Modbus Master นะครับ ตัว Arduino ตัว PLC เป็น Slave นะครับ ก็ผมก็ประกาศ tag 2นะครับ ชื่อ tag 2 ขึ้นมา โดยอ้างอิง holding register ตัวที่ 100 ก็คือ D100 นั่นเองนะครับ แล้วก็ สร้าง Object ตัว Modbus Master ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น Line Notification นะครับ เป็นตัวโทเค็น นะครับ ก็ หาดูคลิปก่อนหน้าได้นะ เรามีการทำ Line Notification กันแล้วนะครับ การขอโทเค็นของ Line นะครับ ก็ต้องไปสมัครก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มีฟังก์ชันในการส่งนะครับ ส่ง Line นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการใช้ HTTP post นะครับ ก็ส่งไปที่ตัวมันเป็น API นะครับ ที่ Line เขาเปิดมาให้เราในเซิร์ฟเวอร์ของเขานะครับ ก็ส่งไปตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นการ setup ก็คือผมก็ทำการ Connect Wi-Fi ก่อนนะครับ Connect Wi-Fi แล้วก็ ในขณะที่มัน Connect ก็ กระพริบ LED นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันรู้ว่ามันต่อได้ไหมนะครับ หลังจากมันต่อได้แล้วนะครับ ก็ ผมก็เชื่อมต่อ Modbus เลยนะครับ Start Modbus นะครับ เสร็จแล้วใน loop นี้นะครับ ใน loop นี้ก็คือเราอ่าน tag แค่ tag เดียวเลยนะครับ read tag ออกมานะครับ time out 200 นะครับ read tag 2 ออกมาก็คือ D 100 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ มา get data tag ออกมาครับ แล้ว มาทำการ compare ครับว่ามันมากกว่า 90 หรือเปล่าเห็นไหมครับ นะครับ ถ้ามันมากกว่า 90 ครับ ผมก็จะส่งบอกว่า temperature over limit ครับ แล้วก็ให้ temp มัน temp now นะครับ นี่คือเป็น text นะ แล้วก็ต่อด้วยตัว ค่าที่มันอ่านได้ใน D100 นะครับ นี่คือการต่อ text นะ ผมให้ดูนิดนึงถ้าตอนที่มันโชว์ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่า temp over limit ใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่า temp now เท่าไหร่เห็นไหมเป็น 100 องศาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือการ alarm นะครับ ทีนี้พอมันเกิด alarm ขึ้นนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วใน scan time ของตัว Arduino เนี่ย มัน run ตลอดนะครับ ดังนั้นมันจะ alarm รัวๆเลย ผมเลยเขียนเอาไว้นิดนึงว่าให้มัน alarm แล้วก็ผมก็ใช้ time delay มาช่วยนิดนึงครับ เพื่อที่จะให้มันส่ง alarm อีกครั้งหนึ่งทุกๆ ตอนนี้ผมทำไว้ประมาณ 10 วินาทีนะครับ ก็คือ 50 คูณกับ 200 millisec นะครับ ก็คือ ประมาณ 10 วินาทีแล้วมันถึงจะเข้าเคสถ้ามันยังมากกว่าอยู่นะครับ มากกว่า limit ของเราคือ 90 ใช่ไหมครับ มันก็จะ alarm อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะ alarm อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า 90 ครับ ในจังหวะที่มัน scan time เจอนะครับ มันก็จะบอกว่ากลับสู่สภาวะปกติครับ นะครับ แล้วก็โชว์ค่า temp ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือค่าอนาล็อกของเรานั่นแหละนะครับ ก็อย่างนี้ครับ มันสามารถที่จะใช้เป็นภาษาไทยได้เลยเห็นไหมครับ กลับสู่สภาวะปกตินะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็ มันจะเข้ามาทำแค่ครั้งเดียวด้วย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค คราวนี้ตอนนี้มันเรียบร้อยแล้วนะ ผมดาวน์โหลดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาหมุนค่าอนาล็อกนะครับ ให้มัน เกิน9 90 เนาะ 90 นะครับ เราดูที่นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าดูที่ HMI ก็ได้ใช่ไหม ปึ๊บ อันนี้คือ 90 เท่าไหร่นะ ตอนนี้ 96 นะ เดี๋ยวนะ ผมดาวน์โหลดตัว Modbus เราเข้าไป นะครับ ขอ reset ตัวนี้ครั้งหนึ่งนะ Modbus เรายังเห็นไหมตอนนี้ Modbus เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเคไหมครับ ตอนนี้ 96 นะครับ มัน alarm แล้ว นะครับ มัน alarm แล้วนะครับ แล้วก็อีก 10 วินาทีครับ มันก็น่าจะ alarm อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ อ่ะ มืดไปแล้วนะครับ โอเค 96 เห็นไหม นะครับรออีก ประมาณ 10 วินาทีเห็นไหมครับ มัน alarm 96 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือตัวโปรแกรมมันทำงานแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมลอง ปรับให้มันกลับมาอยู่ในต่ำกว่า 90 นะ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่ากลับสู่สภาวะปกตินะครับ 98 89 องศา เห็นไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทดลองหมุนนะ เดี๋ยวรอดูเลยนะ 90 นะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ 90 90 องศาละ จริงๆ อันนี้ alarm ที่วินาที 10 นี้นะครับ 90 นะครับ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น 97 นะ ดูนะ เพราะว่าผมหมุนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ 97 ละ อีก 10 วินะครับ มันก็จะเกิดการ alarm ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าเรา ยังไม่เข้าไป take action ในระบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะส่งไลน์ได้นะครับ ดังนั้น ในโค้ดเราก็สามารถที่จะตั้งเรื่องของการ แจ้งเตือนได้นะครับ อาจจะเอาไปใช้งานเป็นลักษณะของ แจ้งเตือนเป็นแจ้งข้อมูลก็ได้นะ อย่างเช่นว่าวันนี้ผลิตชิ้นงานไปได้กี่ตัว ณ ชั่วโมงนี้กี่ตัว ณ ทั้งหมดของวันได้กี่ตัวอะไรเงี้ย เราก็เขียนเคาน์เตอร์ใน PLC แล้วก็ใช้ตัวบอร์ด Arduino นะครับ ส่งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งค่าขึ้นมาเข้ามือถือเราทำเป็นรายงาน ให้เราได้ในมือในสมาร์ทโฟนของเราแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือการเอาประยุกต์ใช้ IoT เข้ามานะครับ โดยต้นทุน ต้นทุนต่ำแล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะใช้บอร์ดพวกนี้นะครับ ราคา ไม่เกิน 600 บาทนะครับ 2 ตัวนะ เป็นตัว shield นี่นะครับ กับตัว ESP 8 32 นะครับ ก็เอามาต่อกับแอปพลิเคชันเขียนซอฟต์แวร์แล้วก็เชื่อมต่อ PLC นะครับ ก็ คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มเล่นตัว PLC ด้วยนะครับ แล้วก็ HMI ด้วย ก็ลองเอา Arduino มาผสมผสานใช้ IoT ขึ้นมาส่งข้อมูล แบบง่ายๆนะครับ สั้นๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางในการ เอาไปใช้งานนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดเม้นต์นะครับ ในส่วนของคลิปของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ